ยินดีด้วยครับกับรักษ์เอราวัณนะฮะคว้าชัยชนะเป็นครั้งที่สองของ ONE ลุมพินีแล้วนะครับผมไฟต์นี้นี่เจ็บตัวด้วยนะครับ ก่อนหน้าการชกรู้ว่าจะต้องเจอกับมหาสมุทรเตรียมตัวยังไงครับ
ก็เตรียมตัวมาพอสมควรครับ
ตอนที่ชกมวยห้ายกนี่เราเคยเอาชนะเขามาแล้ว
ครับผม
นะครับวันนี้มาเจอสามยกคิดว่าจะง่ายกว่าเดิมหรือยากกว่าเดิม
ก็ปกติครับเราก็วางแผนวางแผนมาพอสมควรครับผมก็เตะล่างแล้วก็มาเอาด้านบนแล้วก็เล่นท้องด้วยครับ
อ่าฮะยกแรกนี่เป็นไปตามแผนทุกอย่างเลย
ใช่ครับตอน
เล่นงานขาก่อน
ใช่ก็พลาดพลาดโดนศอก
อืม
มองไม่ทันครับหลบไม่ทันด้วย
นะแต่ยกแรกนี่ก็ได้นะแปด
ได้นับครับ
ช็อตนั้นเป็นไง
ก็จะดีใจก็ดีใจบ้างไม่ดีใจบ้าง ก็อย่าลุกขึ้นมานะอะไรบอกในใจอย่าอย่าลุกมานะ
อ่าฮะอ่า
เดี๋ยวขี้เกียจเจ็บตัวแต่เขาลุกมาก็ได้แผลครับ
นะฮะแต่ช่วงของปลายยกปลายยกแรกนี่เขาก็พยายามที่จะเน้นเตะก้านคอมากขึ้น แล้วก็แทงเข่าหนัก
ใช่ครับเพราะเขาสูงด้วยครับผม
ๆตอนนั้นเป็นไงบ้างในช่วงของปลายยกแรก
โดนปลายๆนะครับที่โดนก้านคอ ผมเริ่มตาซ้ายมันมึนตอนที่โดนศอกแล้วครับ มันมึนข้างนึงแต่ด้านขวายังใช้งานปกติก็
อืม
ตอนนั้นพอมันมันหมุนข้างนึงติ้วติ้วก็พอยกการ์ดพอเข้าก้านคอก็ติดติดการ์ดด้วย โดนด้วยนิดนึงก็
ครับ
เอ็นไปเอ็นมาตามแข้งเขาเลยครับ
อืมก็คือเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันจนกระทั่งมาถึงเกมในยกที่สอง
ครับผมก็
ออกมานี่ยังไง
ก็เดินอัดเลยครับเพราะเรายังไงครับ เราต้องเดินอัดแล้วเพราะเราตาเราไม่ดีด้วย ก็ใส่ก่อนดีกว่า
อ่าฮะ
เอาให้หมดเลย
ก็คือต้องพยายามที่น็อกให้ได้แล้วล่ะ
ใช่ครับ
ถ้าน็อกไม่ได้เดี๋ยวยกสามเราเลยจะระบาด
ใช่ครับ ยกสามค่อยวางแผนใหม่
อ่าฮะแต่แต่ยกสองนี่ก็ถือว่าก็ก็เกมของเราก็เป็นเกมของเราเลย
ใช่ครับเขาโดน แล้วก็ยกยกสองน่าจะได้นับด้วยครับกัน
ใช่
ก็โดนโดนแข้งซ้ายแล้วโดนซี่โครงครับผม
อือหือใส่เต็มเต็มชายโครงเลย
ครับ
ตอนนั้นในใจคิดยังไง
ก็อย่าลุกขึ้นเลยนะอย่าลุกขึ้นเลยชี้อย่าลุกมานะ
อ่าฮะ
ขอละเออเขาลุกมาก็ยำเลยครับก็ไม่ลุกละ
ไม่ลุกแล้วก็เรียบร้อยเลย
ครับผม
นะครับก็ไฟต์นี้เป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ได้โบนัส
ครับผม
สามแสนห้าสองครั้งก็นะ
ครับ
สองไฟต์นี่ก็รวมกันก็เจ็ดแสนแล้วนะเอาตังค์ไปทำอะไรฮะ
ผมก็ให้พ่อแม่ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปฝากครับ แล้วก็ให้หลานๆอะไรพวกนี้ให้ญาติยายอะไรพวกนี้
อือหือไฟต์นี้คิดว่าตัวเองมีมีข้อบกพร่องอะไรอีก
ผมอะครับ
ฮะ
น่าจะมีลูกประมาทด้วยมันก็ไม่เชิงนะครับ เพราะเราไม่เห็นว่าว่าศอกมาจากไหน น่าจะมือตกหรือเปล่า ต้องไปดูคลิปก่อนครับผม เพราะตอนนั้นเราก็ทำเต็มที่ของเราแล้ว เราไม่รู้ว่าเราพลาดอะไรไปครับ
อือหือ นะพร้อมหรือยังที่ขึ้นวันใหญ่หรือว่ารออีกหน่อย
ก็ แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับผม ได้หมดครับ
นะถ้าถ้าถ้าขึ้นได้ก็ดี
ได้ครับผมผมพร้อมเสมอครับ
วันนี้ชกเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
ไม่ไม่ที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 ่เขากำหนดร้อยเท่าไหร่เนาะที่ของวันอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกนะฮะ
วันนี้ร้อยสิบหกใช่ไหมขาดสิบปอนด์
อืมก็ถือว่าน้ำหนักก็ยังน้อยอยู่ว่างาน
น่าจะไม่ถึงนะ
นะครับผมแฟนคลับเชียร์แล้วรักเยอะมากเลย อยากจะบอกอะไรพวกแฟนคลับบ้าง
ก็ช่วยเชียร์ไปตลอดนะครับ ก็ทำเต็มที่ทุกไฟต์นะครับ ก็เป็นนักมวยขี้เขินยิ้มแบบนี้ครับ แต่ตอนชกก็ไม่ค่อยยิ้มสักเท่าไหร่ทำหน้าดุก็ไม่ดุก็ <laughs> ชกไปแบบนี้ครับ ก็ช่วยเชียร์ตลอดนะครับ ก็ทำเต็มที่ทุกไฟต์ครับ ครับ
ครับ
โอเคครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับ